น่าจะเป็น King of ทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้คานที่เขาไปวางกันเนี่ยคานซาฟารีเนี่ย Y60 Y61 เนี่ยก็มาจากตัวนี้แหละ
นายสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับ
มารบกวนอีกแล้วนะครับ
ยินดีครับยินดีเสมอ
วันนี้มาอยู่ที่ 4x4 ไทยสไตล์นะครับ พามาชมรถอีกคันหนึ่ง Nissan Patrol
ใช่ครับครับ
วันนี้มาเก็บ Nissan Patrol ชัดๆอีกทีหนึ่ง
ครับ
เป็นรถที่สวยมากNissan Patrol ถ้าเทียบคลาสเนี่ย จะเทียบกับรถรุ่นไหนครับ
พวก Land Cruiser ครับเป็นคู่แข่ง Land Cruiser มาครับ
เป็นรถในกลุ่มนั้น
ใช่ครับ
นะกลุ่ม Land Cruiser นะครับ
ใช่ครับเป็นน่าจะเป็น King of ทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้
อีกชื่อหนึ่งของ Nissan Patrol ก็คือ Nissan Safari
Safari ถูกครับ
คือรถเหมือนกันเลย คือตัวรถรุ่นเดียวกันนี่แหละ
ใช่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 ครับใช่
คันเดียวกันนี่แหละ ที่เรียกต่างกันนี่คือ
เหมือนแต่ละโซนพื้นที่อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อขึ้นอยู่ว่าขายที่ไหน
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ Nissan Patrol ที่จอดอยู่ที่ 4x4 ไทยสไตล์เนี่ยมี2คัน
ครับ
นะครับเป็นปีเก่ากับปีใหม่
ใช่ครับแต่คันนู้นจะเป็น Safari มา WG 160
อ๋อคือตามชื่อรุ่นเลยที่ติดตัวรถมาเนี่ยจะ
ใช่ใช่ใช่จะเป็นซาฟารีใช่ครับใช่ครับ
คันนั้นจะเป็นซาฟารี แสดงว่ามาคนละที่กัน
อืน่าจะประมาณนั้นครับแต่เป็นรถปลดประจำการทั้งคู่
รหัสอะไรปีอะไรครับ
คันนั้นจะเป็น WG 160ไม่มั่นใจเรื่องปีครับจำปีไม่ได้ครับ
แต่ปีจะเก่ากว่าคันนี้
ปีเก่ากว่าครับ
อ๋อแล้วส่วนของไนท์เนี่ยเป็น
จะเป็นตัวนั้นจะเป็นตัวก่อนคันนี้
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วคันนี้ของไนท์ครับเป็นรุ่นอะไรรหัสอะไรปีอะไร
เป็น Y60 ปี 95 ครับ ใช่ครับตัวนี้จะมีถึงประมาณปี
อ๋อ
2000 ตั้งแต่ 90 จนถึง 2000
95นี่ก็ถือว่าไม่ได้เก่าแบบ
ใช่
เก่ามากนะ
ยังไม่ได้เก่ามาก
ยังกลางเก่ากลางใหม่อยู่
จะ ตัวนี้จะออกมาตีคู่กับ VX80 ในสมัยนั้นเพราะคานที่เขาไปวางกันเนี่ยคานซาฟารีเนี่ย Y60 Y61 เนี่ยก็มาจากตัวนี้แหละ
อ๋อเป็นคาน
Y61 ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวใหม่กว่านี้อันนี้จะเป็นตัว
ครับ
Y60 คานที่เขาบอกว่าคานซาฟารีคานซาฟารีก็คือเนี่ยแหละมาจากไอเนี่ยแหละแล้วก็จะมาจากพวกรถดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันคานตัวเดียวกัน
ครับ พอได้เห็นตัวรถได้เห็นที่มาของคานเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นภาพได้เลยนะครับว่าคาน VX ที่มาจาก Land Cruiser เนี่ยตัวรถแบบนั้นกับ
ครับ ครับ
คาน Safari ซึ่งมาจากตัวรถที่
แบบนี้
พิกัดเดียวกันเนี่ยนะเรื่องของสมรรถนะน่าจะใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ราคาตอนนี้ก็คือจะถูกกว่า VX
ถูกกว่า VX ครับ
ถูกกว่าเยอะไหมฮะ
ในตัวคานจะถูกกว่า VX เฉพาะคาน
ครับ
ถูกกว่าค่อนข้างเยอะครับ ถ้ามุมการใช้งานผมว่าพอกัน
เรื่องของคานนะ
พอกันอาจจะ สำหรับผมนะ
ครับ
ถ้าสำหรับคนอื่นก็อาจจะอีกแบบนึงแต่สำหรับผมอะผมว่าคานซาฟารีน่าจะแข็งแรงกว่าความหนาของคานแล้วความหนาของกะโหลกอะไรพวกนี้มันหนากว่า
ครับ คุยถึง story คันนี้หน่อย
ครับ
ได้มายังไงแล้วตอนได้มาสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คันนี้ได้มาสภาพแห้งๆเลยครับเดิมๆเลยแบบเตี้ยๆทรงแปลกๆเลยอะถ้าพูดตรงๆเพราะหลังคามันสูงแล้วบวกกับรถมันเตี้ย คือเป็นรถปลดประจำการของศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายสากลมันก็สวยในตัวของมันแต่ว่าพอมันเป็นหลังคาสูงเนี่ยมันจะดูแปลกตานิดนึง
อ๋อ ทรงอาจจะดู อาจจะดูโย่งๆหน่อย
อ่ะใช่ครับเหมือนคล้ายๆ feel รถพยาบาลที่เขาคล้ายๆพวกวันโว่พวกรถ รถพยาบาลอะที่มันแบบหลังคาสูงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกคันนี้
อ่าประมาณนั้น ครับครับ
คิดว่าซื้อมาลองเล่นดูแล้วก็ทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะเล่นให้มันรู้แล้วก็ขายไปอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไปไปมาๆขับไปขับมาผมว่าผมติดใจ
<laughs>
ขายไม่ลงก็คือเก็บไว้
ครับ อ่า
ครับ ตอนแรกทำมาในสเต็ปยาง35ยก2นิ้ว แค่นั้นครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนไปเป็นยก6นิ้วเมื่อก่อนจะเป็นยาง35 แล้วก็ยก2นิ้วชุดแต่งไม่มีอะไรเลยผม
อ๋อ ครับ
ทำเดิมๆอะไรประมาณนี้เป็นสเต็ปนั้นได้อยู่ประมาณ2เดือนครับพอเริ่มตัดสินใจว่าเฮ้ยเรามันใช่ว่ะมัน
อ๋อ
เราชอบอ่ะเราชอบก็เลยโอเคงั้นทำเลยดีกว่า
ได้ทำสีไหมฮะ
ทำสีครับตอนแรกเดิมมาเป็นสีขาว
สีเดิมเป็นสีอะไรครับ
สีขาวแห้งๆมาเลย
อ๋อ
ก็ทำสีแต่ว่าไม่ได้ทำถึงขนาดแบบว่าดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนั้นก็อย่างที่แจ้งไปก็คือกะว่า
ครับ
ทำให้มันพอแบบ ดูสวยงามแล้วก็ขับสักพักแล้วก็ขายคิดว่าอยากลองเล่นดูเพราะใจมันก็ชอบอยู่แล้วแต่ไม่ถึงกับขนาดนั้นพอได้ลองขับ ผมว่ามันโอเคสำหรับผม
แล้วอย่างสติกเกอร์ที่เห็นเนี่ย
ครับ
เอามาติดใหม่
ใช่ครับ
สั่งตัดหรือว่าเอามาจากไหนครับ
สั่งตัดมาครับสั่งตัดเอาถ้าหาก็ไม่มั่นใจว่าหาได้เปล่าเท่าที่เห็นหาแล้วไม่เจอเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยไอ้พวกสีลายของมันนะฮะ ผมก็เอามา adapt สีเอาจริงๆสีมันไม่ใช่สีนี้เพราะรถเราเป็นสีเทาเดิมๆมามันไม่มีสีเทาตัวนี้
อืม ครับ
ก็เลยหาสีนู่นสีนี่มา adapt ให้มันเข้ากับสีเทาของเราครับประมาณนี้
คือสีตัวรถที่ทำมาเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันก็ดูเข้ากับยุคของรถดีนะคือมันไม่โดดมากอะนะมันไม่ได้ดูเป็นรถสีของรถปีใหม่มากช่วงล่างเดิมมันเป็นแบบไหนครับ
ครับ ใช่ครับ เป็นคอยสปริงหน้าหลัง
เอาเป็นคอยสปริงอยู่แล้วนะ
ใช่เป็นคอยสปริงอยู่แล้วผมก็มายกสูง6นิ้วใช้สปริง Iron Man โช้ค Iron Man โฟมเซลโป arm Iron Man คันชักคันส่ง Iron Man กันโคลง Iron Man bush arm เยื้องศูนย์ drop arm Iron Man ก็เอาง่ายๆว่าทุกอย่างช่วงล่างตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นของ Iron Man ทั้งหมด
อืม
ทุกอย่าง
คือช่วงล่างเดิมเนี่ยเป็นคานแข็งคอยสปริงหน้าหลังอยู่แล้ว
ใช่ครับถูกครับ
ก็เพียงแต่มา
ครับ
set up อุปกรณ์ใหม่
ใช่จริงๆอ่ะเราสร้างได้แหละเราไม่ต้องไปสั่งของ Iron Man มาก็ได้แต่ผมมองว่าเฮ้ยรถพวกนี้ มันใช้ของที่มันตรงรุ่นหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็อยากมันเร็วดี
อืมครับเออ
<laughs> ไม่ต้องรอสร้าง <laughs> เพราะตอนนั้นรีบเพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วทีเนี้ยปีใหม่ผมจะเอารถกลับบ้านที่ใต้
<laughs> ใช่ใช่บางอย่างไม่ต้องสร้างทุกอย่างก็ได้นะ
ก็คือเร่งอ่ะเร่งยังไงก็ได้ให้มันเสร็จไว้ก่อนอ่ะตอนที่มาเนี่ยมีจุดเดียวตอนที่ซื้อมามีจุดเดียวที่น่าจะเคยโดนมาอย่างเช่นน่าจะโดนเหมือนมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้จะมีรอยโป๊มา แค่ตรงจุดนี้จุดอื่นเนี่ยโอเคหมดเลยแห้งๆเดิมๆสวยแต่ตรงนี้
อ๋อ ครับ อื ม
พอดี
เอามีเบียดนิดนึง
ใช่ครับไปบิดตัวมา ยางจริงๆอะคันนี้มันใส่ได้ประมาณยาง37แต่ผมดันไปใส่
<laughs>
38.5 พอมันแบบ ไปยืดยุบสุดๆมามันก็จะโดนหน่อย
เอาอันนี้ยาง 38.5 นะ
ใช่ครับยาง 38.5 ของ
ยางของอะไรครับเนี่ย
Journey ฮะ116ครับของคอสมิด
อืม มันเป็นแบบนี้
พวกนี้คือโป่งเดิมเลยครับ นี่คือเดิมของเดิมของมันติดรถมา
อ๋อ เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูหน่อยนะครับประตูด้านหลัง
โอเค
ชุดแต่งด้านหลังนี่ก็งานสร้างเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเดิมยางอะไหล่มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้
เดิมยางอะไหล่อยู่ตำแหน่งนี้แต่ว่าจะยึดกับประตูตัวนี้ฮะ
อ๋อติดที่บานประตูเลย
ใช่ใช่ครับผมเพิ่งเอาออกไป ครับข้างในก็ประมาณนี้ครับภายในเดิมฮะยังไม่ได้ทำอะไร
เบาะเดิมยังไม่ได้หุ้มใหม่เลยนะนี่เดิมๆเลยนะ
ยังไม่ได้หุ้มใหม่เลยครับเบาะเดิมเลยครับถูกต้องครับ
โอ้ถือว่าสภาพดีมากเลยนะ
อย่างยังเดิมหมดแต่ว่า กำลังจะต้องทำใหม่หมดเหมือนกันผมจะหุ้มให้มันโอเคกว่านี้ครับฟองน้ำมันเริ่มจะยุบตัวแล้ว
อ๋อ
แล้วก็หุ้มพวก พรมเนี่ยให้มันเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบดูภายในของรถปีเก่านะ
ครับ
ตัวคอนโซลนะมันมีความคลาสสิก
ครับ ครับนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยก็เดิมๆมาติดรถมาเลย
มือจับแบบนี้นะ
ใช่ครับมีมือจับมา
มีมือจับมาให้
ครับ
ครับวันนี้สภาพเดิมนะเนี่ย
เดิมครับของเดิม
ไม่มีแตกไม่มีนี่เลยนะ
ของเดิมหมดเลยครับใช่ครับของเดิมหมดเลย
โอ้นี่ขัดนิดเดียวก็นะ
ใช่ครับ
ขัดแบบธรรมดาเลยขัดทำความสะอาดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่แต่พวงมาลัยแอบเปลี่ยนพวงมาลัยเดิมยังอยู่แต่ถอดออก
เนี่ยขนาด
ว่าถนัดพวงมาลัยแบบนี้มากกว่า
อ๋อ พวงมาลัยเดิมนี่ทรงประมาณไหนฮะ
พวงมาลัยเดิมๆคล้ายๆ feel Big M แต่ว่าจะใหญ่กว่า Big M หน่อย
เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ
ห้องเครื่องก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะผมรีบ ในการที่จะไปใต้จริงๆคือเดิมๆตอนได้มาเป็น
<laughs>
TB 42 ทีนี้ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็น TD 42แล้วก็ตอนหลังเนี่ยข้ามสายพันธุ์เลยเป็น D-Max 3000
ตอนแรกมาเครื่องเดิม
เครื่องเดิม TB 42
ครับ
แล้วก็ไปเอาตัว
แล้ว
TD 42มาวางเพราะตัวเนี้ยเมืองนอกเขาเล่นตัว TD 42แต่ว่าผมขับแล้วมันไม่ตอบโจทย์สำหรับผมในการใช้ถนนดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปเอาเครื่อง
อืม
D-Max 3000 มาวาง
คุยทีละตัวเอาตัวแรกก่อน
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวแรกมันเป็นเบนซิน วิ่งดีอะไรดีหมดแต่มันติดที่ว่ามันเป็นเบนซินเราต้องยกออก
อ๋อ
<laughs> ก็เลยไปเอาตัวของตัว
คน
TD 42ซึ่งเป็นตัวดีเซลของมันเนี่ยแหละมาใส่
อ๋อ ที่ไม่ชอบเบนซินนี่เพราะอะไรฮะไม่แรง
ไม่ใช่ไม่แรงฮะรถมันขับดีฮะกินน้ำมันมันก็กินอยู่แล้วอะครับเบนซินแต่ว่ามันก็ติดที่ว่าออฟโรดมันก็ต้องดีเซลอะเนาะพี่เนาะก็เลย
กินน้ำมัน อ๋อชอบ feel ชอบ feel
<laughs> ใช่
นะคือ
ก็ เลยไปทางดีเซลมากกว่า
ไม่ได้ว่าเครื่องไม่แรงก็ไม่ใช่นะ
ถูกต้องเครื่องดีนะ
เรื่องกินน้ำมันก็ยอมรับได้
ใช่ครับรับได้
อ๋อความรู้สึกของเราเอง
ใช่ครับใช่ครับเป็นความรู้สึกของเราเองถูกต้องครับ
สายออฟโรดต้องดีเซล อารมณ์ประมาณนี้
ส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัว
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง
ใช่ฮะใช่
นะครับพอเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงครับ
ก็ในตอนนั้นนะผมไม่ได้ทำสีห้องเครื่องนะอย่างที่บอกแจ้งไปตอนแรกคือผม กะจะเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะขายไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังห้องเครื่องยังสภาพแบบว่าสีมันเดิมๆแห้งๆอยู่นะ ยังไม่เรียบร้อยใช่ครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็เป็นเครื่อง D-Max 3000
เล่าถึงเครื่องตัวที่สองหน่อย
ครับ
คือเป็นดีเซลแล้ว
เป็นดีเซลแล้วทำปั๊มแล้วแต่ยังไม่เซ็ตเทอร์โบ
แล้วทำไมยังไม่พอใจอีก
คืออย่างนี้ฮะ เครื่องมันเป็นดีเซล 6 สูบ
ครับ
ทีเนี้ยจริงๆมันเซ็ตโบมันก็วิ่งลื่นขึ้น แต่ก็ ผมมองว่าการใช้งานระยะยาวอ่ะถ้าเราเซ็ตเทอร์โบเข้าไปกับเครื่อง TD42 ซึ่งอะไหล่เครื่องมันก็หายาก พวกการ service ก็อะไหล่ก็หายาก ถ้าเราเซ็ตเทอร์โบไปแล้วใช้ไปยาวๆ จริงๆ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องการ service ในทีหลัง อะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็อย่าง feeling ในการขับอะครับ มันกำลังอะไรมันดีหมดแหละครับ แต่ว่าเวลาวิ่งถนนดำอะมันมีข้อจำกัดของมัน
ครับ
อะไรประมาณนี้ คือมัน feeling เหมือนประมาณ6ล้อครับ อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ประมาณนี้มันหน่วงอะฮะ มันหน่วงสำหรับผมมันไม่ตอบสนองเท้านิดนึง
อ่า แล้วทำไมเลือกเป็น D-Max ครับ หรือว่า
ซ่อมง่ายทำง่าย แต่งง่ายอะไรเยอะ <laughs> เนี่ยแหละครับ เหตุผลที่เลือก D-Max เลย ตอนแรกผมจะวางดูคือตอนแรกก็กลับมาเป็นเบนซินเลยนะ พอวาง TD 2เสร็จก็คือเฮ้ยมอง 3UZ เลย 3UZ กับเครื่อง GTR R32 ทีเนี้ยไอ้ที่คิดไป GTR R32 เนี่ย ก็เพราะว่าตัวใหม่ของ Patrol เนี่ยมันออกมาตัวใหม่ล่าสุดอ่ะ มันมีเป็นเครื่อง GTR มา แล้วก็บวกกับผมไปดูวัยรุ่นออสเตรเลียเขาเดี๋ยวนะ ชื่อร้าน Party Bus เขาจะทำพวก Patrol เนี่ยครับ แล้วเขาวางเครื่อง GTR โหมันเห็นแล้วมันแบบใจฟูมากในการทำอะไรวะในตอนนั้นน่ะที่ดูเครื่องอ่ะรถยังเป็น
<laughs> อ่าครับ
35 อยู่ ตอนนั้นติดโควิด
อ่า
อยู่ที่บ้านไปพักที่บ้านแฟนที่เพชรบูรณ์ ก็อยู่7วันน่ะ นั่งขุกอยู่กับแต่รูปรถคันนี้แล้วก็ขุกอยู่แต่เพจปาร์ตี้บัสเนี่ยแหละครับ ก็เลยแบบ เหมือนแบบหลอนเลยอ่ะ กลับมาก็เลยส่งไปยกทรงยกสูงเลยนู่นนี่นั่นไปยกสูงเสร็จมาถึงเฮ้ยตอนแรกจะเอาหาเครื่อง 3U หาเครื่องไอตัว GTR 32มาเลยเครื่อง RB อะฮะ ไปไปมามาก็มันมีคนทักท้วงอีกว่าเครื่อง 32 เนี่ยอะไหล่มันก็แพงนะ แล้วก็การ service ก็อีกเรื่องอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถามว่าแรงไหมมันก็แรง ทีเนี้ยไปดู UZ ดีกว่าไหมทีเนี้ยพอมันเป็น 3 UZ มันก็มีปัญหาเรื่องเกียร์เรื่องกล่องเกียร์อะไรอีกมันก็จะบานปลาย ผมเลยมองว่าเฮ้ยงั้นก็ ดูเครื่อง D-Max ดู ก็เลยเอาเครื่อง D-Max มาลองก่อนไอ้ใช้คำว่าเอามาลองนะพี่
อืม
แต่พอลองแล้วเนี่ย โอเคมันก็โอเคนะ มันก็ตอบโจทย์
อ๋อ
มันก็เลยใช้เป็น D-Max ไปเลย แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบ คือเดิมๆมา มันจะเป็นอินเตอร์หน้าตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัว U4 ผมเอาอินเตอร์ของตัว VGS มาใส่ คือตอนนั้นนะผมรีบที่จะไปใต้ทำยังไงก็ได้ให้รถมันขับได้ก่อน ในช่วงตอนปีใหม่ผมก็ขับไปใต้มาอะไรประมาณนี้กะว่ากลับมาเดี๋ยวค่อยทำทีเดียว
อืม
หม้อนงหม้อน้ำเนี่ย งานสำเร็จหมดสั่งมาใส่คือทำมันวิ่งได้ก่อนแค่นั้นเองแล้วจะลอง
ครับ
feeling ว่าเอ้ยเครื่องมันโอเคหรือเปล่าพอใช้งานมา ได้สักพักหนึ่งโอเคมันโอเคละทีนี้เดี๋ยวผมกำลังจะต้อง ทำหม้อน้ำใหม่เดินอินเตอร์ใหม่ใส่โบใส่หัวฉีดอะไรหน่อยก็คือปรับแต่งมันนิดหน่อยไล่ข้างมันแค่นั้นแหละให้มันแรงขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ไล่ความสวยงามในห้องเครื่อง
เครื่องเดิมมัน2ตัวแรกเนี่ยทั้ง เบนซินทั้งดีเซลเนี่ยความจุเท่าไหร่ครับ
ครับ 4,200
ทั้งเท่ากัน
เท่ากัน TD 42กับ TB 42
แล้ว D-Max 3000 เนี่ยไหวแล้วฮะกับ body รถตัวเนี้ย
ตอนแรกคิดว่าไม่ไหวเหมือนกันแต่ไหว
ครับ
<laughs> ไหว นี่เครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดิมๆ remap อย่างเดียวยังไหวเลยอ่ะ
เหรอ
ผมวิ่ง103 104สบาย
ไม่รู้สึกเค้นไม่อะไรเนี่ย
ไม่ครับแตะมาแอบมากว่าเครื่องตัวนู้นอีกในถนนดำนะ
โอ้โหแล้วยาง 38.5 อ๋อ ครับครับ
พอใส่พวกนี้พอใส่เกียร์ low ไต่มันก็พอกันนะฮะ <laughs> คือเครื่อง D-Max เครื่อง D-Max จริงนะแต่ผมใช้เกียร์เป็น เกียร์ซาฟารีเดิมนะเกียร์พาโทเดิมของมันนะ
เบอร์เดิมเลย
เฟืองท้ายเนี่ยพอมันเมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกมันเป็นเบนซิน
ครับ
พอมันเป็นเครื่องดีเซลเนี่ย โอเคแหละมันอาจจะไม่ match กันแต่พอเรามาใส่ยางใหญ่ขึ้นอ่ะเฟืองเบนซินมันจัดกว่าอยู่แล้วบวกกับล้อใหญ่มันก็เลย
กลายเป็นลงตัวเลย
ลงตัวครับ
อ๋อ กลายเป็นลงตัวเฉยเลยนะ
ครับพี่ใช่ครับแต่ถ้าโอเคล้อเล็กมันไม่ลงตัว